สวัสดีครับ วันนี้ ครูไฮ จะมาเฉลยแบบฝึกหัด หรือเรียกว่าการบ้านที่ให้นักเรียนทำนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาช่วยกันทำพร้อมกันนะครับ ค่าสมมูลของ18มีค่าเป็น18ค่าสมมูลของลบ2มีค่าเป็น2ก็เลยเป็น18ลบ2ตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็น16 16ข้อนี้ก็เลยตอบ I ลบ ข้อที่2ครับ ลบ135บวกด้วยลบ165บวกกันก็เลยมีค่ายังเป็นลบอยู่นะครับก็เลยเป็นลบ200ข้อนี้ครับลบ8ลบ7บวกกันเป็น ค่าสมมูลของ8บวกด้วยค่าสมมูลของลบ7ก็เลยมีค่าเป็น15ค่าสมมูลของ ลบ5ก็เป็น5ค่าสมมูลของลบ10ก็เป็น10 5ลบด้วย10เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบตัวนี้ก็เลยเป็น15ลบด้วย ลบ5ก็เลยมีค่าเป็น20นะครับ20ตัวนี้ก็เลยตอบ e ส่วนตัวเมื่อกี้200ก็เลยตอบ h ต่อไปครับ ลบ18บวกด้วยลบ20ก็เลยเป็น ลบ40บวกด้วยตัวนี้50ตัวนี้ก็เลยตอบ10ตอบ10ตอบข้อไหนครับตอบ K ข้อที่4ตอบ K ต่อไปมาดูข้อที่5ครับ ข้อที่5ตัวนี้ก็จะเป็น17ก็มีค่าสมบูรณ์ติดลบไว้ด้วย บวกด้วย ตัวนี้ออกมามีค่าเป็น7เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบออกมาเป็นลบ10ลบ10ก็เลยตอบ A ส่วนข้อนี้ครับ ข้อนี้นักเรียนก็เลยต้องดูนะครับตัวนี้มีวงเล็บต้องคิดในวงเล็บก่อน ตัวนี้คิดออกมามีค่าเป็น100เพราะลบลบตัวนี้เป็นบวก ก็เลยเป็น100คำตอบออกมาก็เลยเป็น295เพราะคำตอบสุดท้ายเป็น95บวก100บวกด้วยอีก100มีค่าเป็น295 295ตอบข้อ M นะครับ ต่อไปครับเรามาดู ตัวนี้ต้องคิดค่าสมบูรณ์ตัวนี้ก่อนนะครับ ค่าสมบูรณ์ตัวนี้ก่อน แล้วก็คิดตัวนี้ก่อนด้วยครับ ตัวหน้านี้มีค่าออกมาเป็น 4 ตัวหลังตัวนี้มีค่าออกมาเป็น 36 เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบตัวนี้ออกมาเป็น 40 ตอบ G ต่อไปต้องคิดในนี้ก่อนครับตัวนี้ออกมามีค่าเป็น 40 40 ลบ 40 นะครับ ลบ 40 ลบลบตัวนี้เป็นบวก 30 เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มีค่าเป็นลบ 10 ก็เลยตอบ A ส่วนข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ตัวนี้ลบกัน ก็เลยเป็นบวกกัน ลบลบ 2 ตัว บวกกันก็เลยมีค่าเป็น 200 ลบด้วยตัวนี้คิดออกมามีค่าเป็น 17 เพราะฉะนั้นแล้ว200ลบ17 เหลือ 183 183 ก็เลยตอบ B ข้อนี้ครับ ลบลบก็เลยเป็น 300 ลบลบ 2 ตัวนี้ไปเป็น 311 ลบด้วย 900 ตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็นลบ 589 ลบอีก 500 ก็เป็นลบ 1089 ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ J ข้อที่ 11 ตัวนี้คูณอะไรมีค่าเป็น 0 แน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ 0 ก็เลยเป็น C ส่วนข้อที่ 12 ครับ เรามาดูข้อ 12 378 หารด้วยลบ 18 ตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้มีค่าเป็น 2 ก็เป็น 21 แต่มันเป็นคำตอบที่ติดลบ ก็เลยตอบลบ 21 ตอบข้อ D ครับ ตัวนี้ข้อ 13 ต้องคิดอันนี้ก่อน แล้วก็คิดตัวนี้ครับ ลบ 5 5 25 ลบด้วย ลบ 20 ก็เลยเป็น 45 45 ข้อนี้ตอบข้อ O ครับ ส่วนข้อนี้ ต้องคิดในวงเล็บก่อนนะครับ ตัวนี้หารออกไปเป็นเหลือ ลบ 6 ลบ 6 คูณ 3 ก็เป็นลบ 18 ลบ 18 หารลบ 6 เป็น 3 บวกด้วยตัวนี้ครับ บวกด้วยตัวนี้มีค่าเป็นลบ18ตัวนี้มีค่าเป็นลบ18ก็เลยมีค่าเป็น0 3บวก0มีค่าเป็น3เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ3นะครับตอบค่า p มาดูข้อสุดท้ายข้อ15 667กับลบ23 667หารด้วยลบ23นักเรียนก็เลยคิดครับ667หารด้วย23เป็น2 46 207 39 27 98 29เรื่องตัวแรกเป็น20ลบ29บวกด้วย888หารด้วย29 2 3 3 9 27 31ส่วนด้วยข้างล่างตัวนี้ครับ ก็เป็น400เท่าไหร่ครับ437หารด้วย19 23บวกด้วยตัวนี้ครับ286หารด้วย13 22ตัวนี้เป็นลบ22คำตอบออกมาก็เลยเป็น2หารด้วยลบ1ก็เลยมีค่าเป็นลบ2ลบ2ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยลบ2มีคำตอบไหม23โอเคตัวนี้มีค่าเป็น1เฉยๆไม่ได้เป็นลบ1นะครับข้อนี้ครูผิดเอง ตัวนี้มีค่าเป็น1ก็เลยคำตอบตอบ2ดังนั้นแล้วข้อนี้สุดท้ายก็เลยตอบ n นี่คือข้อที่1ที่จบไปด้วยดีนะครับ9ข้อ